ขึ้น <laughs> ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็เลยนะคะ พี่ๆในห้องไลฟ์เข้ามาเห็นแล้วเขาก็มาบอกว่านะคะ ให้มาทำให้มาไลฟ์ให้มากขึ้นนะคะ ไลฟ์เป็นชั่วโมงนะคะ ไลฟ์ให้ได้ถึงชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงหนึ่งยังไม่พอนะ เห็นพี่บุญเกิดบอกว่าจะต้องไลฟ์1 ชั่วโมงคือ60 นาที แล้วก็มีเผื่อไว้บ้างนะคะ เผื่ออาจจะ8 นาที 9 นาที ก็เป็นชั่วโมง 8 นาที 9 นาทีนะคะ แม่ พี่ณชาบอกว่าใช่ใช่ใช่ของณชาลง8 ถึง 9 คลิปยาว8 ถึง 9 นาที นาที 8 ถึง 9 นาทีต่อ 1 คลิปนะคะ แล้วก็แม่น้อยบอกว่าจากประสบการณ์ตัวเองนะ นี่ทุกคนได้รับเทคนิคเคล็ดลับจากเพื่อนๆของเราเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยไปได้ถูกทาง พี่โกศลก็บอกเยอะๆๆจริง พี่โกศลก็บอกนะคะ แนะนำให้ลงนะคะ เนี่ยสาววีโอก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆนี่แหละนะคะ มา พัฒนาแล้วก็มาปรับปรุงนะคะ เราก็คิดว่าเราจะแบบไปพบกับความสำเร็จด้วยกันนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้อะไรนะ พัฒนาตัวเอง ได้พัฒนาตัวเองได้เรียนรู้ว่า เอ๊ะเขาทำ YouTube นี้เขาทำยังไงนะคะ พอเราตอนเนี้ยเราคุยกันอะเราก็จะได้ยินเสียงนก เอ๊ะนกอยู่ตรงไหน <laughs> ไปดูกันทุกคน ไปดูกัน ไปดูกัน นกอยู่ตรงไหนล่ะ ไปดูกันนะคะ บ้านสาววีโอก็จะมีนกนะคะ ทุกคน มีนก มีนก เยอะนะคะ ชงกาแฟไปด้วย ดูนกไปด้วยนะคะ ไป ดูกัน ดูกันนะคะ ไปดูนกกัน ไปดูนกกัน ขอบคุณคุณไข่น้อยนะคะ พี่สาววีโอขึ้นไลฟ์อยู่ อย่าเว้นไปบ้านแม่ อะไรนะ อย่าเว้นไปบ้านแม่เกษราสิ ไป ไม่ใช่ มันมี2เครื่อง สาววีโอมี2เครื่องไง อีกเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งก็ อีกเครื่องหนึ่งไลฟ์ อีกเครื่องหนึ่ง ไปดูคลิปก็เลยไปเห็น ไปดูพี่เกษราก็ไปแวะแล้วก็ออกมา <laughs> ช่วยกัน ช่วยกันไม่เป็นไร <laughs> มานะคะ ไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ พี่ราชาบอกสู้ๆนะ กอดกอดกอดนะคะ กอดกอดหน้าหนาวหน้าหนาว นี่นะคะ ไปดูรังนกกันสิ เอ๊ะนกมันร้องอยู่ตรงไหน ฮะ <coughs> บรรยากาศยามเช้าๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณ <coughs> นี่บรรยากาศเช้าๆ ถ้าแสงแดดมันไม่ส่องตา มันก็จะดีอะค่ะ บรรยากาศ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพี่แบงค์ครับ พี่แบงค์ครับ บอกทำกับข้าวอยู่นะคะ ขอบคุณทุกคน มานะคะ มาเดินทางกันต่อ บรรยากาศดีนะแม่น้อยขอบคุณแม่น้อยนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะ มาดูต่อนะคะมาดูนกดูนกดูนกบรรยากาศ มีดอกไม้ด้วยนี่ มีดอกไม้สวยๆเห็นไหมนี่นะคะทุกคน สาววีโอไลฟ์ได้ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็7 โมงกว่า ดอกไม้สวยๆที่นี่ก็จะมีแบบสุนัขมีอะไรเยอะ เก็บดอกไม้กันนะคะ บรรยากาศดีพี่แบงค์บอก อยู่ด้วยนะพี่แบงค์เขาน่ารักนะคะทุกคนน่ารักนี่ เก็บดอกไม้ไปฝากทุกคนนะคะพี่แบงค์ป้าแจป้าแจอ้าว <laughs> เอาไปแจก่อนไปแจก่อนลืมนะคะ อ่ะพี่แบงค์บอกไม่ให้ปะแจปะแจสักทีนะคะขออภัยขออภัย แม่น้อยบอกดอกอะไรสวย มันเป็นดอกอะไรนะหนูก็ไม่รู้ชื่อ ไม่รู้ชื่อแต่เขาจะออกดอกทั้งปีนะคะ ออกดอกทั้งปี ดอกอะไรดอกอะไรนะคะ ชื่ออะไรชื่อดอกอะไรเนาะนะคะเป็นดอก ไม่ใช่ดอกไม้ เหมือนเป็นเหมือนดอกไม้แบบไม่ใช่ดอกไม้ไทยๆอ่ะ <laughs> ถ้าดอกไม้ไทยๆเราจะแบบเราจะรู้ใช่ไหม นี่นะคะดอก ขอบคุณขอบคุณพี่แบงค์ครับให้ประแจพี่แบงค์แล้วนะดอกพี่แบงค์พี่แบงค์ดีจ้านะคะแม่น้อยแม่น้อยพากินนะ บรรยากาศดีดีทุกคน